สวัสดีจ้าทาดาแล้วเรามาถึงแล้วนะจ้าตอนนี้พัทยาจ้าทาดา
One thing I know about love, you never know when it's coming, but you show.
ไม่ต้องสะพายกระเป๋าก็ได้มันดูเยอะไปหมดเลยกระเป๋า lady
ฉันอยากจะโฮทุกอย่างไว้
แกมันเยอะไป
ชดหน่อยไม่ได้เลย เออต้องมาบ่นตลอด แล้วเวลาไลน์ใครเขาไลน์ปลุกกัน
วันนี้คุยกับคนในสายเหรอ คุยใน
ถึงแล้วนะคะ เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา2 ทุ่มนะคะกำลังออกไปรับThanaerngนะคะน่าจะให้ป้ามาส่งนะคะสวัสดีค่ะ เวลา2 ทุ่มนะคะตอนนี้
เคยมาแล้วแบบไม่ได้มาถึงสามอันดับแรกปะ เวลานัดแก๊งอะ
ไม่เคยเลยว่ะใช่ปะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็มีแต่เวลากระเทยปะนัดกันแบบไม่ต้องมาแบบชาติหน้าค่อยมาก็ได้
ตอนนี้กี่โมงแล้ว จริงๆถ้าทุกคนบอกว่าออก6 โมงใช่ไหมมันควรจะถึงประมาณทุ่มครึ่งปะ
ถ่ายวอล์กอยู่โทษทีไม่ได้ตอบจ้ะ
พี่นนท์มา
คนแรกนี่ใคร
นี่ต้องหาใครปอปออ้วน
แม่
อยู่ไหนอะ
อยู่จุดพักรถเนี่ยแม่
โอ้โห
แกพักไม่หรอพัทยาเองแกมาจากไหน
มาจากสยามแม่
แล้วแกพักทำไม
พักเติมน้ำมัน
อ๋อโอเค
ฉันเข้าห้องน้ำ
ก็ได้ก็ได้แล้วถึงกี่โมงหรอ
น่าจะประมาณ40 นาทีฝนมันตกวันนี้รถเหลือนิดนึงอะแม่
ไม่เชื่อรถไม่มีดอกยางเหรอ
รอแป๊บนึงนะ
รอมานานแล้ว
ซอยนะ
เคแกเจอกันนะจ๊ะ
โอเคจ้ะ
จ้า
คนต่อไปปาล์มกับการ์ดค่ะโทรหาการ์ด
ว่าวันหลังนัดบ่าย 2ดีกว่า
จริง
แก
อี
อยู่ไหนอะ
กำลังออก
โอ้โห แกเกินเหตุอ่ะ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
แกบอกออกเย็นนี่มันเย็นบ้านไหนหรอ
รอปอบรอโอบอยู่เมื่อกี้อะติ
มาคนที่เท่าไหร่ครับ
เราไปเลยเหรอเราไม่รอใครเลยใช่
ก็กระเทยไม่มาสักทีก็กินเลยไม่ต้องรอ
เป็ดร้านเล้งกี้แนะนำสำหรับใครที่มาพัทยาแล้วอยากกินอาหารจีนหรือเปล่าวะ เฮ้ยอร่อยจริง
ร้านเล้งกี้เนี่ยเปิด24 ชั่วโมงด้วยนะคะ
หนูกินตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะ
แล้วเราก็จะมียำนะคะ
ระหว่างรอเพื่อน ขอชิมหน่อย ว่าเสียหรือเปล่า ไม่เสียไม่เสีย
ไม่น่าเสียเพราะแกก็เพิ่งสั่งมา
เผื่อ อากาศมันร้อนช่วงเนี้ย ป้าบอกว่ากินอะไรให้ดูดี
นี่นะคะ นัดตอนออกมา6 โมง ตอนประมาณ3 ทุ่มเพิ่งถึง
สวัสดีจ้าทาดาแล้วมาถึงแล้วนะจ้าตอนนี้พัทยาจ้าทาดา
ต้อนรับนะคะเข้าสู่นี่เลย The Biggest Link
กำจัดจุดอ้วน
เจนจี้ชาร์จไมค์ให้หนูแล้วด้วย
ร้องเพลงเหรอ แน่นอน
แน่นอน แกมันแบบ
หมวยร้องให้แต่80 90เพลงอื่นร้องไม่ได้
โทษทีแก2,000ยังได้อยู่อะไร ยังเขาเพิ่งออก
อ้วนนั่งกินข้าวเร็ว
ใครอ้วนฉันไม่นั่งฉันจะยืน
แกมานี่เขานั่งกันแล้วตรงนั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของเรานะคะ ก็ในวันนี้เราก็มีอาหารมากมายเลยค่ะที่เป็นอาหารพิเศษที่เฮาคือพิเศษ
เศษขนาดไหน
ถอดรองเท้าทำไม
อ้าว แกแบบว่า feel บ้านนอกอะกฎก็คือ ห้ามพูดคำว่าเดอ
พูดภาษาฝรั่งปะพอเรากินอาหารแบบ
ชูแล้ว Duck Apollo
คืออะไรอ่ะ
เป็ดพะโล้ Duck
ทำเอง
ได้สปอนเซอร์มาจากร้านอะไรคะเนี่ยคุณหนึ่ง
ไม่ได้เลยค่ะเราซื้อ
เลิศเกิน
โอเค
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ เศร้าอยู่นะคะแต่เทปหน้ามี ทำไมเนี่ย
เราจะทำต่อไปทำไมหรอ
เข้าเถอะนะคะพอดีน้องไม่มีอะไร
เข้าได้นะคะคอหมูย่างก็เข้าได้ หมูกระทะก็เข้าได้
แกเขานัดกี่โมง
ลำไย
แกเขานัดกี่โมง
โอ้ยนั่นลำไยสุดๆ บอกเราทุ่มไปทุ่มครึ่งไป2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง มีอยู่คนเดียว
โทษนะนัดกี่โมงเหรอ นัดกี่โมง
เลิกค่ะตอนหลังเลิกมากับการ
คนสุดท้ายมาถึง
กี่โมงวะมาถึง4 ทุ่ม 20ค่ะจากนัด6 โมง ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ เฮ้ย วิแก
ได้แล้วปะ คิมค่ะคิมคาคี
คิมคา
ผมอยากยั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 กก็ยอยักษ์
ยัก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  แรปดรีมแรปมันต้องบอก พี่เกว่าไงบอกมา
ก
เจ
ผัวเมีย
รับบทเชฟ
รับบทตื่นเช้า
ในขณะที่คนอื่นยังไม่ตื่น
จริง
เมื่อคืนนอนกี่โมง
เมื่อคืนนอนตี 2:30 ตี 3แล้วตื่น7 โมง ปะค่ะ มีตับตังจ้า เราคิดว่าต้อง
ได้ไหมครับเชฟ
ได้อยู่ รีบตามไปปลุกเด็กๆกัน งงมากใช้คำว่าตามไปปลุกเด็ก
คนแรกเราจะเริ่มที่ใครครับ
ๆคนแรกต้องเริ่มที่สองหมูก่อน ปุ๊บปั๊บแอนเจมสโตน อาตีอาหมวย ตื่นได้แล้วกินข้าว นอนกินบ้านกินเมืองเลยว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ช่วยกันทำงานหากินตีตื่น ตี
ปลาไม่อ้อม
มาไม่ออกชุดเดิมทำเมื่อคืนเลยน้ำไม่อาบต่อไปก็จะเป็นในส่วนของผู้จัดการชื่อดังศิลปินชื่อดังท่านหนึ่ง นอนกินบ้านกินเมืองมาก789 Survival ลุกขึ้นมาฝึกได้แล้วเธอเปิดแอร์ได้ร้อนมากฉันทนไม่ไหว ตื่นได้แล้วค่ะสการ์ดกินข้าวลุกเดี๋ยวนี้อย่าให้มันชักช้าหมวยลูกตื่นได้แล้วลูกหมวยกับมาตื่นได้แล้วลูก เหมือนไม่มีอะไรเลยเหมือนมีแค่ผ้าห่ม
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วกินข้าวห้องครัวนะฮะ
มีอะไรกินเหรอ
เนื้อแดนจีย่าง
พี่ปุ๊บปั๊บรีวิวเมื่อคืนหน่อยครับเป็นไง
ตี 5
ไก่ขันมีจริง
รีวิวหน้าตาอาหารหน่อยพี่ปุ๊บปั๊บจากคนเพิ่งตื่น
มา ไม่ต้องรีวิว
จะมานั่งเล่าความสัมพันธ์แก๊งนี้ให้หน่อยเพราะว่าเขาก็จะได้เข้าใจไงว่าทำไมแก๊งนี้ถึงต้องมาด้วยกัน
เพราะว่าทีมนี้เป็นทีมที่แต่งหน้าให้เหนิงตลอดเวลาเราก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะพูดไปเรื่อยก็เลยเข้ากันได้
เพราะว่า
แต่
เลือกคนแปลกอยู่รอบตัว
มันจะรอคนที่แบบเหมือนกันอ่ะมาหาแบบนิสัยพูดอะไรเงี้ยพูดไปเรื่อยอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะโทษทีนะ
เขาถ่ายวอล์กกัน
พี่ลิงเข้าไปถ่ายตอนหนูอยู่บนเตียงแล้ว
จริงเหรอ
สภาพอย่างกับเต้าหู้ยี้
พี่ถ่ายเลยดีก่อนปะ
นี่ไง
ฝากนิ้งถ่ายก่อนนี่แต่ถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเป็นสภาพที่ผม
พูดอะไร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 
แล้วน้องมาใครมา
เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ
ใส่มิวมิวเมื่อคืนเหรอเมื่อคืนนอนกี่โมงอะตี 5ค่ะเฮ้ยหนูเข้าก่อนถึงเตียงปุ๊บอาบน้ำทาครีมแปะตาหลับเลยหายเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้ว
เมื่อกี้สัมภาษณ์ทุกคนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่ามารวมตัวกันได้ยังไง
ทุกคนบอกว่าอะไร
ไม่บอก <laughs> รอไปดูบล็อก
จริงปะเนี่ยร้อนๆหนาวๆเลย
เราไม่ออก
ไม่ค่อยแน่ใจในคำตอบเท่าไหร่
ให้ทีมงานตรวจ
หนึ่งแล้วมันต่างกันไงเหรอตอนออกหนูก็ต้องดูอยู่ดี ตอนออก
ก็ดูตลอดเลย
ให้หมวยยืนยันว่าแบบอันนี้คือคัดมาแล้ว
มาม่าหนูถามว่าอะไรรู้ป่ะตอนทุกคนไปบ้านแบบอันเนี้ยคัดมาแล้วใช่ไหมอะที่เขาถาม
แล้วเราก็ตอบว่า
มันเหวี่ยงมาเจอมันเหวี่ยงมาเจอ
แกฉันว่าไม่ต้องสะพายกระเป๋าก็ได้มันดูเยอะไปหมดเลยกระเป๋า lady
อยากจะโฮทุกอย่างไว้
ใช่
แกมันเยอะไป
ชดหน่อยไม่ได้เลย ต้องมาบ่นตลอด แล้วเวลาไลน์ใครเขาไลน์ปลุกกัน
คุยใน
นี่น่ารักอันนี้น่ารัก
ดูเฟรมด้วย
อ๋อดูเฟรมด้วย แล้วถ่ายมีมิวต่อเลยป่ะห้องน้ำยังไม่ว่างอยู่
Yeah. One thing I know about love. You might get what you ask for, so you better be sure.
Mission ต่อไปที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็คือไปหาคาเฟ่
ค่าเวลา
ที่ใกล้ที่สุดและสวยที่สุด
ในเวลาที่จำกัด
1 นาทีไป
ชอบโดนมัดก็เลยมัดยอม
ไปคาเฟ่ที่ชื่อ Rabbit something อะ
Rabbit in the Moon เหรอ
แป๊บนึง
โอ้โหขอโทษนะ
เกียร์หน่อย
มันเป็นสไตล์อะ
เออเซอร์ช่างแต่งหน้าอยู่กัน3คน
สะพานอะไรวะ
ไม่ปรึกษา
เมื่อเช้าดูเหมือนกันหนูก็เกี่ยวไม่ได้
ไปแล้วเปล่า
ปาจบแล้ว
ไปกันเลย
ก็เดี๋ยวค่อยไปกินก็ได้ป่ะหิวป่ะทุกคนหิวป่ะ
ยังก็เดี๋ยวไปกินทีเดียวป่ะ
เออได้หนูจะกินไก่สัก100 ไม้เลย วันนี้เราจะไปกินปิ้งไก่กันต่อนะคะ นี่คือจุดประสงค์ของพัทยารอบ
ไม่ใช่รอบนี้ทุกรอบ
แค่ทุกรอบถึงแม้ว่ามาทุกครั้งจะโดนด่าก็ตามแต่เรา
เดี๋ยวเราดู
มึงเรียกกูทำไม จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย